สวัสดีครับ สวัสดี FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศดีๆ ได้เห็นการส่งต่อส่งมอบกำลังใจ จาก FC หล่าน้อยเฮานี่ ส่งถึงอ้ายคำมอด เป็นรางวัลน้ำใจ เป็นมาลัยออนไลน์ คุณแม่สถาพร FC หล่าน้อย เป็นผู้สนับสนุนอ้ายคำมอดจำนวนเงินพอสมควรเนาะ หลังจากที่ บ่แม่นหลังจากสิ จังหวะที่หล่าน้อยได้เดินไปมอบมาลัยออนไลน์ตรงนี้ให้อ้ายคำมอด สังเกตเห็นแววตาครับ <coughs> อันนี้บ่ฮู้เนาะ ในส่วนตัวที่ผมมองเห็นก็คือว่า แววตา เบิ่งอากัปกิริยา เบิ่งน้ำเสียง ถึงกับสั่นเครือเนาะ คันว่าง่ายๆ ก็คือเหมือนกับน้ำตาซึมแล้วไปครับ ที่เฮามองเห็นในระหว่างจังหวะนั้นเนาะ แล้วก็เว้า นั่งอยู่ดีๆ อุ๋งอิ๋งเดินมา แล้วก็มอบมาลัยออนไลน์ให้ตรงนั้นเนาะ เห็นแล้วก็ชื่นใจ เป็นกำลังใจให้อ้ายคำมอด ผมคิดว่ากำลังใจครั้งนี้ก็คงสิเฮ็ดให้เพิ่นได้มีแฮงสู้ชีวิตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะ ได้เห็นถึงความฮักความเมตตา บ่แม่นแค่เพียงว่า FC หล่าน้อยนี่สิสนับสนุนแต่หล่าน้อยอย่างเดียว อันนี้บ่แม่นแค่เหตุการณ์แรกเด้ครับ เฮาจะเห็นอยู่เรื่อยๆ ว่า FC ของหล่าน้อยเฮานี่ คือมันจั่งใดล่ะ ลักษณะก็เหมือนกับหล่าน้อยเฮานี่ล่ะ เอาง่ายซะครับ คือเหมือนคนคือๆ กันนั่นแหละครับ และได้มาพ้อกันเนาะ มันก็เลยเป็นสายใยสายบุญที่มันได้มาพบมาเจอกันในเทื่อนี้เนาะ FC หล่าน้อยหลายคนก็เป็นสายบุญ ก็เป็นคนที่มีจิตใจดีงามคือกัน คนจิตใจที่ดีงาม มุมมองเขากับมุมมองก็จะมองเป็นมุมคล้ายๆ กัน ลักษณะการมองก็มองคล้ายๆ กัน เห็นอกเห็นใจกัน มองตาแล้วก็ฮู้ใจว่าเป็นจั่งใด ผมเชื่อว่า FC หลายคนก็มองเห็นคือกันว่าอ้ายคำมอดคงสิอยู่ในจังหวะชีวิตที่วิกฤตพอสมควรเนาะ ผู้ใดที่มีกำลังทรัพย์ กำลังกาย กำลังใจหยังก็คอยสนับสนุนให้อ้ายคำมอดคนละเล็กละน้อย ณ ตอนนี้คือกราฟชีวิตเพิ่นก็คงสิเริ่มดิ่งขึ้นแล้ว พอมีความสุข พอมีอยู่มีกินขึ้นมาสักเล็กน้อยแหน่ ผมคิดว่าการทำงานของอ้ายคำมอด มันก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆ ถ้าตัดในเรื่องของ ในเรื่องของความทุกข์ความยาก ในเรื่องของการใช้ชีวิต และก็ครอบครัวของเพิ่นนี่ ถ้ามันเบาใจลงได้อีกปึ๊บ บัดทีนี้มันก็สิมาส่งผลต่อวง มันสิส่งผลต่อวงได้จั่งใด ก็คือหมายความว่า เพิ่นก็สิมีสมาธิในการแสดง การบริหารจัดการวิธีการแสดง การคิดไอเดียใหม่ๆ มันก็เฮ็ดให้ส่งผลดีต่อวง ส่งผลดีต่อทีมตลก ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ ตั้งแต่อ้ายคำมอดเข้ามาแล้ว เฮาก็เห็นอยู่แล้วว่า เขาเอิ้นว่ามิติของทีมตลก มันมีหลายมิติเพิ่มมากขึ้น เอาง่ายๆซะว่าตลกโคราช ตลกที่เว้าโคราชแบบนี้ เบิดประเทศไทยนี่ ผมว่าลาวนี่ล่ะ ผู้เดียวนี่ล่ะ The best แหละครับ ที่หนึ่งเลยครับ เรื่องตลกเสียงคนโคราชนี่ การตลกแหล่จั่งซี้ ตลกสารพันยะจั่งซี้ ผมเนาะ ที่เฮาเคยได้ยินมาจากวงเก่าลาวเนาะ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง มันก็ยังติดหูติดตาติดใจอยู่ตลอดว่า เอ๊ะ น้ำเสียงกับบุคลิกภาพ บางเทื่อมันไปคนละทางกัน มันเฮ็ดให้เป็นเสน่ห์เด้ครับ เอ้ย หน้าตาเป็นจั่งซี้ เวลาเปล่งเสียง เวลาหยังออกมาปุ๊บ พอมันตรงข้ามกับหน้าตาปุ๊บนี่ มันสิสร้างจุดเด่นให้กับบุคคลคนนั้นเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นเสน่ห์ของอ้ายคำมอดอีกอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้แฟนคลับ ให้ท่านผู้ชมหลายๆคนที่ชื่นชม ก็ยังติดตามเพิ่นอยู่โดยตลอด แม้แต่ว่าเพิ่นห่างหายไปในช่วงหนึ่ง ผมก็คิดว่ามันน่าสิมีคลิปมีหยังต่างๆในวงเก่าเพิ่นเนาะ หลายคนก็ยังคงเบิ่งอยู่ ผมผู้หนึ่งครับก็เบิ่งอยู่ เบิ่งไปก็แอบยิ้มไปอยู่ตลอดครับ เบิ่งเพราะมันมีความสุขครับ คือต้องยอมรับว่าคณะตลกชุดนั้นในวงเก่าอ้ายคำมอดเนาะ ระดับคุณภาพ คุณภาพคับแก้วอีหลีสุดยอด แต่ในเมื่อมันถึงจังหวะเนาะ จังหวะชีวิต จังหวะอันนี้ปุ๊บ มันก็ต้องแยกย้ายกันไปทำมาหากินเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันครับ มันเป็นช่วงจังหวะของชีวิต แต่พอมีโอกาสแล้ว อ้ายคำมอดกลับมา ผมเชื่อว่าพี่น้อง FC ก็ยังสนับสนุน ก็ยังฮักเพิ่นคือเก่า ณ ตอนนี้คือมันเป็นโอกาส มันเป็นเวลาของเพิ่นได้มาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่ง โดยบอสโจ โดยซ้อนุชที่หยิบยื่นโอกาสนี้ให้ เพิ่นก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับ ตั้งแต่มื้อแรกเลยครับ เฮาเห็นได้เลยว่า มันสุดๆอีหลีครับ มาปุ๊บเห็นความแตกต่าง บ่แม่นว่าเห็นความแตกต่าง มาปุ๊บ มันสร้างมิติอีกมิติหนึ่งให้ผู้ชม ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ มีความสุขเพิ่มขึ้นไปอีก ผมคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ ไม่ใช่ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งของบอสโจ ในเรื่องของผลงานเรารู้อยู่แล้วว่ามีฝีมือ แต่ด้วยวิกฤตของชีวิต บอสโจก็เลยได้มองตรงนั้นก่อน ว่านี่คือวิกฤตแสงสุดท้ายของชีวิตละไป ในจังหวะที่เพิ่นมามื้อนั้นเนาะ ไผที่ได้ฟังไลฟ์สดมื้อนั้น โอ้ บีบหัวใจครับ บางคนผมว่าแทบน้ำตาไหลพู้นล่ะ ผมผู้หนึ่งก็กัดแข้วฟังอยู่ จนสุดท้ายได้ยินคำว่ารับ โอ้ ชื่นใจครับ ขนาดเฮาเป็นผู้ฟังยังชื่นใจขนาดนี้เนาะ พี่น้องคิดเบิ่งว่าอ้ายคำมอดสิส่ำใด เอ้า บ่ได้ฮู้ซ้ำ บ่ได้เรียกร้องเลยว่าสิต้องได้เท่านั้นเท่านี้ ค่าตัวเท่านั้นเท่านี้ ขอแค่เพียงว่าให้มันมีงาน มีรายได้นะครับ มีงานมีรายได้ พอที่จะจุนเจือครอบครัวบ้าง หลักๆ ก็คือลูกกับเมีย โดยตัวเองก็ ผมคิดว่าในความเป็นพ่อเนาะ เป็นผู้นำของครอบครัวเนาะ โดยตัวเองอาจจะอดได้ อาจจะกินมื้ออดมื้อได้ แต่ว่าเพิ่นด้วยความเป็นครอบครัว เอ้ย หัวหน้าครอบครัว ก็เลยอยากสิเฮ็ดให้ครอบครัวนี่มี เขาเอิ้นว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือผมคิดว่ามันเริ่มเห็นช่องทาง เริ่มเห็นแสงสว่างที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็ขออวยพรให้อ้ายคำมอดเนาะ ประสบความสำเร็จในชีวิตในการเป็นตลกอีกครั้งหนึ่ง การประสบความสำเร็จในชีวิตของแต่ละคนบางเทื่อมันก็บ่คือกันดอก บางคนก็คิดว่าให้ครอบครัวมีอยู่มีกินแหน่ก็ถือว่าจุดสูงสุดของชีวิตเขาแล้วนะครับ ลูกเมียบ่อดนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ คนเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะ นั่นก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคุณแม่สถาพร FC หล่าน้อยนะครับ เบิ่งเลยครับ เห็นได้เลยครับว่า FC ของหล่าน้อยเฮานี่ น่าฮัก น่าฮัก ใจบุญนะครับ ใจสปอร์ต บ่ได้อิดออด บ่ได้มาก๊อกแก๊กกับพวกเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หยังครับ เขาโฟกัสในจุดที่มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ โฟกัสในเรื่องที่ดี บ่ได้มาบั่นทอนสภาพจิตใจหล่าน้อย บ่ได้มาบั่นทอนสภาพจิตใจของคนในวงนะครับ มีแต่ส่งเสริมเรื่องดีๆ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งจากใจจริงนะครับเนาะ มีโอกาสหน้าเฮาได้เจอกันใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม